โอเคก็วิธีการปลดล๊อคตัวละครของ Battle Pass Level ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ทั้ง ห้า ตัวต้องทำไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปครับ ตัวแรกครับ Breaker Skin ปลดล็อกให้ตอน Battle Pass Level หกสิบ quest แรกให้เราใช้ Perk Tracker แล้วไปฆ่าศัตรูทั้งหมด สิบห้า ตัวนะครับ ก็สำหรับ Perk Tracker ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เข้ามาที่หน้า Perk แล้วก็เลือก Perk ที่ สาม ด้านล่างสุด Tracker ตัวนี้ quest ต่อไป quest ที่ สอง ใช้ปืน Tactical Rifle และฆ่าศัตรูทั้งหมด สิบห้า ตัว ก็สำหรับปืน Tactical Rifle ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สี่ กระบอกนะครับ ก็จะมี อาร์ค มี Type มี ดี เอ็ม อาร์ แล้วก็ เอ็ม สิบหก quest ต่อไป quest ที่ สาม ถ้าเล่นใน Cold War ให้เราใช้ Tomahawk ฆ่าศัตรู ห้า ตัว แต่ถ้าเราเล่นใน Modern Warfare หรือว่า Warzone ให้เราใช้ Throwing Knife ฆ่าศัตรู ห้า ตัวนะฮะ Tomahawk ก็ลองไปดูกันเอาเองนะครับใน Cold War สำหรับ Throwing Knife ก็จะเป็นตัวนี้ครับ เข้าไปที่ Red Hall นะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ไปฆ่าศัตรู ห้า ตัว quest ต่อไป quest สุดท้าย quest ที่ สี่ ให้เราใช้ปืนที่ใส่ scope คูณ สอง นะฮะ ฆ่าศัตรู สิบห้า ตัว quest นี้ลุงไม่แน่ใจนะครับว่า scope คูณ สอง เนี่ยมันจะใส่ได้เฉพาะปืนของ Cold War หรือว่าใช้ Modern Warfare ได้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ลองไปทำกันดูแล้วกันนะฮะ quest ของ Breaker Skin ทั้ง สี่ quest ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวที่ สอง ครับ Power Skin ปลดล็อกให้ตอน Battle Pass Level เจ็ดสิบ quest แรกครับ ถ้าเล่นใน Cold War ให้เราฆ่าศัตรู ห้า ตัวในขณะที่เราใช้ Spy Plant อยู่นะครับ Spy Plant ใน Cold War ก็จะคล้ายๆกับ ยู เอ วี ใน Modern Warfare หรือว่า Warzone แต่ถ้าเราเล่นใน Warzone หรือ Modern Warfare ให้เราฆ่าศัตรู ห้า ตัวในขณะที่เรากดใช้ ยู เอ วี อยู่ quest ต่อไป quest ที่ สอง ใช้ปืน Sniper Rifle ฆ่าศัตรู สิบห้า ตัว สำหรับปืน Sniper Rifle นะครับ ก็จะมีพวก Pilkington แอล ดับเบิลยู สาม แซด อาร์ จี เอ็ม แปดสิบสอง Dragunov เอช ดี อาร์ เอ เอ็กซ์ ห้าสิบ แล้วก็ Lytec เอ เอ็ม อาร์ ต่อไป quest ที่ สาม ให้เราใช้ trophy ทำลายอุปกรณ์ของศัตรู ห้า ครั้ง สำหรับ quest นี้นะครับ trophy ก็เหมือนกับว่าเวลาเราจะขับรถก็ให้เราวาง trophy ไว้ที่รถ แล้วถ้าศัตรูขว้างระเบิดมา แล้วระเบิดโดน trophy ทำลาย อันนี้นับเป็น หนึ่ง ครั้ง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ quest นี้ quest ต่อไป quest ที่ สี่ quest สุดท้าย ถ้าเล่นใน Cold War ให้เราใช้ perk Ghost และก็ฆ่าศัตรู ห้า ตัวในขณะที่เราใช้ Spy Plant แต่ถ้าเล่นใน Warzone หรือ Modern Warfare ก็ให้เราใช้ perk Ghost แล้วก็ฆ่าศัตรู ห้า ตัวในขณะที่เราใช้ ยู เอ วี สองที่มันจะคล้ายๆกันแต่ชื่อเรียกต่างกัน quest ของ Power Skin ทั้ง สี่ quest ก็มีเท่านี้นะครับ ตัวต่อไปตัวที่ สาม Wagard Skin ปลดล็อกให้ตอน Battle Pass Level แปดสิบ quest ที่ หนึ่ง ให้เราฆ่าศัตรู สิบห้า ตัวโดยการใช้ปืนที่ใส่ scope Thermal Scope สำหรับ scope Thermal Scope ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Thermal Hybrid ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นปืนของโควอก็จะมี scope ตัวนี้ครับ scope อันสุดท้ายเป็น Thermal เหมือนกัน น่าจะใช้ด้วยกันได้ ลองไปทำกันดูแล้วกันนะฮะ quest ต่อไป quest ที่สอง ถ้าเล่นใน Cold War ให้เรากดใช้ Spy Plane ห้าครั้ง แต่ถ้าเราเล่นใน Warzone หรือว่า Modern Warfare ให้เรากดใช้ ยู เอ วี ห้า ครั้ง quest นี้ง่ายๆ แค่เพียงเรากดใช้ก็ผ่านแล้ว quest ต่อไป quest ที่สามฆ่าศัตรูห้าตัวจากระยะไกล ระยะประมาณ ห้าสิบห้า เมตรขึ้นไปนะครับ ถึงจะขึ้น long shot อันนี้ไม่มั่นใจว่า Assault Rifle กับพวก Sniper จะเท่ากันหรือเปล่า quest ต่อไป quest ที่สี่ฆ่าศัตรู ยี่สิบห้า ตัวโดยใช้ปืนตระกูล แอล เอ็ม จี สำหรับปืนตระกูล แอล เอ็ม จี ก็จะมี เอ็ม หกสิบ Stoner หกสิบสาม อาร์ พี ดี Holger ยี่สิบหก เอส เอ แปดสิบเจ็ด เอ็ม จี สามสิบสี่ Fin แอล เอ็ม จี พี เค เอ็ม เอ็ม เก้าสิบเอ็ด แล้วก็ เอ็ม เค ไนน์ นะครับ โอเค ก็สำหรับวากา skin ทั้งสี่ quest ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปครับ ซอง skin ตัวนี้ปลดล็อกให้ตอน Battle Pass Level เก้าสิบ quest แรกครับ ฆ่าศัตรู ห้า ตัวในควัน หรือว่าใน smoke นี่นะฮะ โอเค quest ต่อไป quest ที่สอง ฆ่าศัตรู ยี่สิบห้า ตัวโดยใช้ปืนที่ใส่ของแต่งให้ครบ ห้า ชิ้นนะครับ ปืนอะไรก็ได้ใส่ของแต่งให้ครบ ห้า ชิ้น แล้วก็ไปยิงศัตรูให้ได้ ยี่สิบห้า ตัวสำหรับ quest นี้ quest ต่อไป quest ที่สาม ฆ่าศัตรูที่อยู่บนเครื่องบินให้ได้ สาม ตัว ใช้ อาร์ พี จี ก็ได้นะครับ อาร์ พี จี จะง่ายสุด ถ้าศัตรูขับเครื่องบินมาก็ใช้ อาร์ พี จี สอยเอา quest ต่อไป quest ที่สี่ ฆ่าศัตรู สาม ตัวโดยที่เราห้ามตายจำนวน ห้า ครั้งครับ โอเค quest ของซอง skin ก็มีเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไป ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายและท้ายสุดครับ ตัวที่ห้า นากา skin หรือว่านากากะ quest แรกครับผม ใช้ระเบิดมือฆ่าศัตรู ห้า ตัว Frag Grenade นะครับ ระเบิด quest ต่อไป quest ที่สอง ฆ่าศัตรูที่อยู่บนรถจำนวน ห้า ตัว หรือว่าทำลายรถ ห้า ครั้ง อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ลองไปทำกันดูแล้วกัน ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ อาร์ พี จี ยิงมันให้ตายคารถไปเลย quest ต่อไป quest ที่สาม ฆ่าศัตรู สอง ตัวแบบ double kill จำนวน สาม ครั้ง โอเค quest สุดท้าย quest ที่สี่ ฆ่าศัตรู หนึ่ง ครั้งโดยใช้ finishing move หรือว่า execute สำหรับการ execute ศัตรูก็คือการที่เราไปอยู่หลังศัตรูแล้วกด melee ค้างไว้นะครับ โอเคก็สำหรับ quest ปลดล็อกตัวละครทั้ง ห้า ตัวของ Battle Pass Level ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ก็มีเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ
Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso, add it up, add it up.